สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวหูฟัง Motorola HK หนึ่งศูนย์ห้า ซึ่งเป็นหูฟังบลูทูธแบบโมโนนะครับ ระบบการเชื่อมต่อบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ครับ แน่นอนว่าเรื่องการเชื่อมต่อบลูทูธนั้นเสถียรมากๆครับ ทางด้านตัวหูฟังนะครับมีน้ำหนักเบานะครับดีไซน์ออกมาได้ใส่สบายนะครับใส่ไว้ได้ทั้งวันไม่เมื่อยหูแน่นอนครับ และหูฟังตัวนี้ครับยังทำงานร่วมกับ Voice Assistant ครับการสั่งงานด้วยเสียงครับไม่ว่าจะเป็น Google Assistant จาก Android หรือว่า Siri จาก iOS ก็สามารถสั่งงานได้ครับ หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันของ Hubble Connected ครับ ที่เราจะสามารถปรับเปลี่ยนชุดคำสั่งเสียงได้อีกด้วยครับ และสำหรับการใช้งานนะครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สี่ ชั่วโมงครับ โดยสามารถ standby ทิ้งไว้ได้ถึง หก วันเลยครับ สรุปแล้วนะครับ Motorola HK หนึ่งศูนย์ห้า ตัวนี้เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหาหูฟังที่เอาไว้สื่อสารเป็นหลัก แต่ก็ยังอยากได้หูฟังที่เอาไว้ใช้งานด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงก็ได้เช่นกันครับ